สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเกลียวนะครับ เป็นเกมอันนี้เกลียวอีกแบบนึงนะครับ เกลียวที่ทำให้เราต้องทำให้พ่อครับหายป่วยนะครับ วิธีทำให้หายครับ ก็วิธีเบื้องต้นทั่วไปในการที่จะทำให้หายป่วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกินยา กินยาเสร็จก็ห่มผ้าห่ม ห่มผ้าห่มเสร็จก็เอาความอบอุ่นต่อด้วยการใช้ไฟ กินยาต่อ แล้วก็ให้มีเป็นแรงบันดาลใจ <coughs> แล้วก็เอาน้ำแข็งมาเพื่อจะทำให้ตัวเย็นลง หรือใช้น้ำแข็งประคบ แต่ประคบตอนนี้ไม่ได้ เอาผักมานี่ คุณหมอฉีดยา เตียงให้อบอุ่น ผ้าห่มให้อบอุ่น ไฟให้อบอุ่น อาหารกินให้เพิ่ม น้ำแข็งให้เพิ่ม แรงบันดาลใจจากเมีย ลูก แล้วก็ลูกอีกคนนึง ไม่รู้มันมีลูกกับใครนะครับ แข็งแรงตัวสีเหมือนเดิม ลงมา อ้าว หัวหลุดอีก อ้าว หยิบหัวมา โป๊กลายเป็นรูปปั้น ก็ขอจบกับเพียงนี้ครับกับเกมเกลียวนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเฉลยเกมนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ และอย่าลืมพาเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ